สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมานะคะรีวิวนะคะของเล่นมาใหม่ของเรานั่นเองนะคะ เป็นของเล่นที่เราซื้อมาจากใน Lazada นะคะ ก็คือวันนี้เราได้จระเข้มาใหม่ค่ะ แต่ไม่ใช่จระเข้สีนี้นะคะ เป็นจระเข้สีดำนั่นเอง ก็ในกล่องนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อตัวนี้มานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ข้างกล่องเขาก็จะบอกว่ามีไฟนะคะ เดินได้แล้วก็มีเสียงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่เขาก็จะให้มาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ถ่านนะคะ เอ เอ นะคะ สามก้อนนะคะ จระเข้นะคะ ใส่ถ่านเดินได้มีเสียงมีไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถ่านเข้าไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ โอ้ เสียงดังด้วยค่ะน้องๆตรงนี้เขาก็เป็นด้านหางนะคะ เราใส่เข้าไป เปิดเสียงเลยค่ะ นี่ต่างจากจระเข้ตัวนี้นะคะน้องๆ เห็นไหม อืม มีไฟนะคะนี่ ขยับได้ หางขยับได้นะคะ เดินไวกว่ากันไหม เสียงร้องต่างกันนะคะ จากตัวเก่านะคะ มีไฟนะคะตรงนี้ อ่า หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ เจ้าจระเข้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ